สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท Channel นะคะ ยามเย็นนะคะ เอฟ ซี ก่อนแมคโครจะกลับเนาะ พี่นัทก็ขอให้เขาทำขั้นกระไดนะคะ เอฟ ซี ตรงนี้เนาะ เพื่อได้ลงง่ายๆนะคะ เอฟ ซี เนาะ สรุปแล้วก็ ไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวขอให้พี่เขาจกให้หน่อยนะคะ เอฟ ซี พี่ครับ พี่ครับน้องอยู่นี่ ฮะ เอื้อง เอื้อง ฮะ พี่ขุดหลุมให้หน่อยนะ โกยขยะออกให้หน่อยนึง ข้างหน้าน่ะ ได้ปะ ครับไม่ต้องลึก อืม นั่นแหละเอาเอาที่มันตื้นๆนั่นแหละ เนี่ย เอาดินที่มันตื้นๆขึ้นนะคะ เอฟ ซี เนาะ โอ้ นู่น เอฟ ซี พี่นัทเห็นตาน้ำแล้ว นะ นะ ถ้าเราเอาตรงนั้นออกเนาะมันจะดีเพราะว่าน้ำมันไหลมาจากทางนั้น เห็นปะ นี่ เดี๋ยวเอาช่วงนี้ออกนะคะแล้วก็ให้พี่เขาทำขั้นกระไดให้นะคะ เอฟ ซี เนาะ นะคะเพราะว่าดินมันตื้นเขินนะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่นะคะเราก็เอามันออกขึ้นมานะคะ เกลี่ยดินเกลี่ยไม้นะคะขึ้นมาให้หมดนะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่ เศษดินเศษไม้นะคะ ขึ้นค่ะ ตรงนี้ก็ได้เป็นที่ลอยกระทง นะพี่นัทเห็นน้ำแล้ว น้ำมันไหลมาจากทางนู้น ต้นน้ำมันมาจากทางนู้น ต้นน้ำมาจากทางนู้น นู้น เราให้เขาเอาดินขึ้น เนี่ยตรงเนี้ยมัน ตรงเนี้ยมันมีดิน
อะไรนะ
ตรงเนี้ยมันตื้นหมดไอ้เขินหมดอะมันมีดิน
ใช่ค่ะ
มันต้องจกดินออกหน่อย เดี๋ยวพี่เขาจะกลับแล้วนะคะพี่เขาแถมให้นะคะช่วยเอาดินขึ้นนะคะ เอฟ ซี เนาะ นะคะตรงนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะที่ใสๆแล้วเนาะ ตรงนู้นเกลี้ยงแล้วนะคะเหลือตรงนี้นะคะ นาบอกว่าทำหน้าแล้งนะครับเนาะ เศษไม้เยอะมาก ไม้นะคะเยอะมากนะคะเศษไม้เศษตอไม้นะคะ เนี่ย น้ำจะเป็นอย่างเงี้ย น้ำจะใสอย่างเงี้ยถ้าเอาดินออกหมด ตรงนี้เขาก็ได้มีน้ำใช้นะคะ เอฟ ซี เนาะโอ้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 หลุม <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นขี้เลน ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นขี้เลน เดินไม่ได้ดินแฉะนะคะนี่ก็ร่องรอยต้นไม้ที่เขาตัดไว้ นี่นะคะพี่เขาก็ทำกระไดให้ลงแล้วนะคะก็ลงทางนี้นะคะ มีกระไดลงแล้วนะคะลงได้น้อยหนึ่งนะคะ เอฟ ซี นะคะไม่ต้องเยอะนะคะ นี่ พี่จะทำกระไดให้สาม step นะคะ ได้ลงน้ำนะคะ ลงมาน้ำได้แล้ว ตรงนี้นะคะให้พี่เขาเคลียร์อีกหน่อยนะ นี่ขั้นกระไดอยู่นู่นนะคะ เอฟ ซี อันนี้ออกไหม เอาออกไปไว้ชายนู่นนี่นะคะเดี๋ยวให้พี่เขาเอาตรงนี้ออกนะคะ เอฟ ซี นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้ก็ไปแล้วเนาะนะคะ ได้แล้วนะครับเนาะ ขั้นกระไดแค่นั้นนะคะลงได้แล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะ ทำขั้นกระไดให้น้อยหนึ่งนะคะ ลงไปเอาน้ำได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีน้ำแล้ว โอ้ ดินเยอะมากนะคะ เอฟ ซี ต้องรอให้ดินแห้งนะครับแล้วก็ทุกอย่างก็จะโอเคนะครับ คือเขาก็ปรับดิน ให้เนาะ ตรงนี้ก็มีเศษไม้อยู่ จะว่าจะให้เขาเอาขึ้นเขาเอาขึ้นหรือเปล่าเนาะ ก็ได้แค่นี้นะคะ เอฟ ซี นะ กบดิน ดิน ดิน เสร็จแล้วนะครับ มีทางเดินลงนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยไปหาทางลงก่อนเนาะ ตรงนี้มันจะเป็นดินที่เขาเอาดินขึ้นเมื่อวานนี้ ที่มันได้เป็นดินเก่า ตรงนี้ก็ไซส์นิดหน่อยนะคะ เอฟ ซี เนาะ มาแล้วรถมาแล้ว รถมาแล้ว ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำตรงนี้ก็ เป็นบ่อที่ขุดไว้เนาะ คลิปนี้ก็ลาไปด้วยภาพบรรยากาศนะคะพระอาทิตย์กำลังตกดินแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะ พระอาทิตย์กำลังตกดินฝั่งนี้นะคะ เอฟ ซี นะคะ นี่ ถ้าหนูนาไม่ได้ตรงกับพระอาทิตย์นะคะพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสำหรับการทำงานของพี่นัทในวันนี้ฝากดูไลค์ดูคลิปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ